นี่คือสีสันและบรรยากาศที่นักปั่นเมืองปัก ปั่นออกกำลังกาย อยู่เป็นประจำบนเส้นทางสร้างสุขหมายเลข 1021 จากเขื่อนลำพะเพิง เชื่อมต่อไปยังเส้นทางหลักหมายเลข 304 จากโคราชมุ่งสู่ภาคตะวันออกของประเทศไทย บรรยากาศในช่วง 8 นาฬิกา 56 นาที ของเพื่อนสมาชิก คนรักปั่นคนรักสุขภาพ เมืองปักธงชัยนะครับ หนึ่งในอำเภอของโคราช อำเภอหนึ่งของเมืองโคราช พื้นที่เชื่อมต่อเขาใหญ่ เขาปักแล้วก็เขาใหญ่นะครับ วันนี้โอกาสที่ดีมากๆของผมเลยนะครับที่ได้มาปั่นจักรยานออกกำลังกายดูแลสุขภาพไปด้วยกันกับเพื่อนสมาชิกนักปั่นเมืองปัก ทีมประจวบฟาร์มรถบ้าน ประจวบรถบ้านนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆขอบคุณเพื่อนจวบ ขอบคุณน้องดา ขอบคุณสาวน้อยบิวตี้ ขอบคุณเพื่อนนาดขอบคุณครูแมนนะครับ แล้วก็เพื่อนสมาชิกนักปั่นประจวบรถบ้านทุกท่านนะครับวันนี้เรามีช่วงเวลาดีๆอยู่ด้วยกัน ปั่นสุขอยู่ด้วยกันในพื้นที่ปักธงชัย เส้นทางสร้างสุขหมายเลข 1021 ที่เชื่อมต่อระหว่างเขื่อนลำพะเพิงกับเส้นทางหลักหมายเลข 304 ข้างหน้าคือเส้นทาง 304 เชื่อมต่อวังน้ำเขียวได้นะครับ อีกประมาณ 40 โลก็ถึงวังน้ำเขียว ยอดเยี่ยมมากๆมิตรภาพคนรักปั่นคนรักสุขภาพไม่มีตรงกัน เรามาจอยกัน นักปั่นเมืองปัก